Music.
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลักพญาเขาระยาบังสา เป็นแหล่งดูนกน้ำที่สำคัญของจังหวัดสตูล นกที่อพยพหนีอากาศหนาวมาจากต่างประเทศซีกโลกเหนือ มาอยู่ที่จังหวัดสตูล โดยเฉพาะที่นี่จัดได้ว่าเป็นเขตอบอุ่น หลักๆ จะมีนกเป็ดแดง นกไอ้งั่วนกอีโก้ง นกกระสา และกลุ่มนกยางชนิดต่างๆ ที่เข้ามาในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลักพญา ซึ่งจำนวนการเข้ามาในแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ตัว โดยเฉพาะนกเป็ดแดงจะอพยพมาในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนเมษายนของทุกๆปี ความพิเศษของพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะหนองน้ำเพียงอย่างเดียว ที่นกเข้ามาอาศัย ยังมีในส่วนของโซนภูเขาที่พบนกแคทครูมรกตและนกอีกหลากหลายชนิด
นกอพยพนะครับที่ ที่อพยพมาจาก พื้นที่ที่อากาศหนาวของประเทศทางซีกโลกเหนือนะครับได้อพยพเข้ามาในพื้นที่ซึ่งประเทศไทยถือว่า จังหวัดสตูลเองเรามีพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับถือว่าเป็นเขตอบอุ่นนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับอาจจะมีนกเป็ดแดงนะครับนกไอ้งั่วนะครับนกอีโก้ง แล้วก็นกกระสาและกลุ่มนกยางชนิดต่างๆนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลักพญาเองนะครับ แล้วก็ จำนวนที่เข้ามาในแต่ละครั้งนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ตัวนะครับโดยเฉพาะเป็ดแดงนะครับแล้วก็ ช่วงระยะเวลาที่นกอพยพนะครับตั้งแต่เดือนกันยายนของทุกปีจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีนะครับที่มีนกอพยพเข้ามาอาศัยในพื้นที่นะครับ
สำหรับนกประจำถิ่นที่หาชมได้ยาก แต่มีที่นี่คือ นกทึดทือพันธุ์เหนือ เป็นนกตระกูลเค้าแมว และเป็นสัญลักษณ์ประจำเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลักพญา เป็นนกประจำถิ่นและหาดูได้ยาก สำหรับนักดูนกที่สนใจจะมาทำกิจกรรมที่นี่ สามารถดูได้ตลอดทั้งปี หากจะดูนกอพยพ ก็สามารถมาดูได้ในห้วงเดือนกันยายนถึงเดือนเมษายนของทุกปี สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อุปกรณ์ต่างๆ ก็มีบริการให้พร้อม และในห้วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางกรมอุทยานงดจัดเก็บค่าบริการเข้าระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองปลักพญา จะมีบริการน้ำดื่มกาแฟและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ส่องใต้นิวส์รายงาน
Icons eight Music.